สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า วันนี้เป็นเกมนัดที่ สามสิบเจ็ด ประจำเช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม ก็เตะกันอยู่ หก คู่ คาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านเสมอสโต๊ก ศูนย์ศูนย์ ดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด สองสอง ลูตันทาวน์เอาชนะโคเวนทรี สองศูนย์ มิดเดิลสเบอร์ก็เอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ไป สองศูนย์ ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดแพ้ให้กับวัตฟอร์ด หนึ่งสี่ แล้วก็บอร์นมัธถล่มเอาชนะสวอนซีไป สามศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งยังคงเป็น นอริชซิตี้ ที่เก็บไป เจ็ดสิบเก้า คะแนน อันดับสอง วัตฟอร์ดมีอยู่ เจ็ดสิบสอง นะฮะ ซึ่งอันดับหนึ่งกับสองเนี่ยจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอัตโนมัติ ส่วนอันดับ สาม สี่ ห้า หก เป็นโซนเพลย์ออฟครับ สาม ตอนนี้เป็นสวอนซีมี หกสิบเก้า อันดับสี่ เบรนท์ฟอร์ดมี หกสิบเจ็ด อันดับห้า แล้วก็หก เป็นเรดดิ้งกับบาร์นสลีย์มีทีมละ หกสิบเอ็ด นะฮะ ส่วนอันดับเจ็ด อย่างบอร์นมัธที่ยังได้ลุ้นอยู่ก็มีอยู่ ห้าสิบเก้า คะแนนครับ คะแนนไล่กันมาติดๆเลย ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ย อันดับ ยี่สิบสอง ตอนนี้เป็นลอตเทอร์แฮมมี สามสิบสอง อันดับ ยี่สิบสาม เชฟเวนมีอยู่ ยี่สิบแปด แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นวีคอมครับ มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นอีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดที่ยิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพในค่ำคืนวันนี้ครับ ยังมีอีก หก คู่ นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอนอริชซิตี้ ควีนส์ปาร์คพบมิลวอล วีคอมเจอบาร์นสลีย์ เบอร์มิงแฮมจะเล่นกับทางเรดดิ้ง แบล็กเบิร์นเจอบริสตอลซิตี้ แล้วก็เชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะเปิดบ้านพบกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์